อะไรซื้ออะไร
ซื้อแว็กไข่มุก
บังอยู่
ไปตีมา
วันนี้มาเร็วเลย
มาเร็วมากผมแบบภาษาชิวๆนี่นึกว่า 10:45
นั่นดิกูก็ว่าอยู่มัน10 โมงนะเว้ย
ครับเดี๋ยวก็จะออกเดินทางแล้วนะฮะไป KL กัวลาลัมเปอร์นะครับวันนี้ออกเดินทางกับดาราเอเชียคือคนเดียวก็ปวดหัวพอแล้วนะฮะมีรีซอร์มาช่วย โอ้โห
ถึงนะครับมาเลเซีย
นะครับ
ถึง KL เกลัง
KL คือ
เคลังมัน
ไม่ใช่
อ๋อ
สิงคโปร์ไหม
KL คือ
KL คือกัวลาลัมเปอร์
นี่โปรแกรมวันนี้
โปรแกรมเหรอวันนี้ก็รอไปซ้อมนะ
เดี๋ยวไปทดสอบสมรรถภาพก่อน
ไม่ทด
อ๋อมา
นี่มาคัดบอล
มาไปซ้อม
มาเลเซีย
ให้มารับยังไงเนี่ย เราไปไหนวะเนี่ย
ผมสื่อสารแล้ว
อ๋อแล้วเขาตอบกลับเลย
เฮ้ย ออกมาเลยเครื่องบินรบออกมาเลย
ไม่ใช่ไอ้มึงบ้าเครื่องบินรบเนี่ย
นี่จะลบอย่างเดียว
ไอยุทธการในการรบของเรานี่ เราจะเรียกเขามารับเรา
จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ย
ผมซ้อมด้วยวันนี้ซ้อมจริงจังด้วยใช่ไหม
จริงจังครับจริงจัง
ครับ
เราต้องทำลายล้างพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขาก่อน ถ้าอาวุธเขาน้อยลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มเจรจาละ
มาแล้ว
พอดูเพื่อนด้วย พอดูเพื่อนไม่ไหวแล้ว
ไป
วิธีการโจมตีของเราอ่ะ
โอ้ยหนักแล้ว
เราเข้าฐานที่มั่นก่อนแล้วเดี๋ยว
หนักแล้ว
หนักแล้ว นี่เปครับฟิลทหารนะ
โอ้ยเขาอินมากเลยนะ
หาซื้อไม่ทันแล้วเนี่ย
ทหารจะนี่ใส่ทหารมาสามคนนี้รีซอร์จักรพันธ์มิก้าใครฟิตสุด
ครับ
ณตอนนี้นะ
น่าจะเป็นผมแหละ ต้องจักก้าอยู่แล้วถูกนี่มันเลิกเล่นไปนานแล้วไม่รู้เตะบอลเป็นหรือเปล่าไอ้พวกนี้มีก้าแค่ไปทำเป็นรายการสโมสรเป็นอะไรไปเตะบอลถูกหรือเปล่ามีก้ามีแต่กล้าม
ตา
เอางี้ดีกว่ามีแต่กล้ามซอก็ไปอินฟูไปเป็นนักร้องไปอะไร
กิจกรรมเขาเยอะ
กิจกรรมเยอะตีกอล์ฟแล้วเตะบอลทุกวันนี้ไปเตะบอลด้วยกันก็ยิงออกยิง
เออ เออ
วืดยิงอะไรไม่
ไม่เชื่อ
เชื่อถามพี่เอ็กซ์ได้
บ้านเรา ตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงสนามซ้อมแล้วนะครับ ทั้งมิก้าทั้งลีซอร์นะครับ ทั้งจักรพันธ์ก็ได้เข้าไปทำการฝึกซ้อมแล้วนะครับ เขามีโปรแกรมที่จะซ้อมตอน 5:30 กัปตันทีมก็นำทีมโดยจูสเกะฮอนดะเขาบอกว่าจริงจังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในสนามกันนะ รูปแบบการซ้อมเป็นยังไงบ้าง กำลัง เล่นมินิเกมมันอยู่เลยนะครับนี่ด้านหลังผม ฮอนดะกับจักรพันธ์นี่แยกไม่ออกนะว่าใครเป็นใคร ก็ใช้ยาย้อมผมสีเดียวกัน ซ้อมที่วิวสวย นี่เป็นตึกแฝดนะครับ ด้านขวาเป็นเขาเรียกอะไรไม่รู้อะหอคอยบรรหารปะกัวลาลัมเปอร์ทาวเวอร์นะครับนี่ครับ
Hello, how are you, my friend?
Good good you
สบายดีบ่
สวัสดีโอ้โหพุงไม่มีเลยฟิตจริงๆ
พอได้อยู่นะ
จริงๆ
สวัสดีครับผม
ผมสีเดียวกันด้วย
ใช่ครับทำสีมาเพื่อ collab กันด้วย แล้วก็เดี๋ยวลงเล่น
แล้วเดี๋ยวคุณเจอไอดอลคุณยังเนี่ยคนไหนคนไหนที่ไหนคนไหนที่บอกว่าเอาเสื้อ
เจอแล้ว คาคิตานิ
อ๋อ
ตำนานเจลีกทีมชาติญี่ปุ่น
อ๋อ
นี่เคยเล่นด้วยกันเคยเจอกัน3-4ครั้งแล้ว
อืม
ทั้งแข่งจริงแล้วก็อุ่นเครื่องด้วย
อืม
พรุ่งนี้มาช่วยกันเล่นนะครับ
ที่บอกเสื้อมาให้เขาเซ็น
ใช่ใช่เอาเสื้อมาให้เขาเซ็นด้วย
นี่
เพราะว่าเขาเคยแลกเสื้อกันตอนผมอยู่ราชบุรีแล้วก็เล่นแชมเปี้ยนลีก
ได้เจอกัน
ทีมเขา นาโกย่าแกมปัส ไปถึงหมดเวลาแล้วรายการเรามีแค่นี้
ได้อีกนิดนึงขอรูปเดียว
รายการเรามีรูปแค่นี้
รูปเดียว มิก้าเมื่อกี้ถามบอลจักรพันธ์ไปว่า 3 คนเนี้ยลีซอมิก้า จักรพันธ์ใครฟิตสุดณตอนนี้นะณตอนนี้นะ
เอาตรงๆนะ ผมว่าผมฟิตสุดอะตอนนี้ไปสายไตรกีฬาไงถ้าพูดถึงความฟิตอะ
เปลี่ยน
พูดถึงฟุตบอลก็
ยังเล่นอยู่ไหมยังได้เล่นอยู่ไหม เห็นได้ทำหลายๆอย่าง
กึ่งอาชีพแต่ว่าถามว่าก็ได้เล่นบ้างนะครับแต่ถามว่าถ้าเอาเรื่องความฟิตอะคือไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลฟิตผมก็ตอนนี้ผมก็ฟิตกว่าตอนนี้ผมเล่นบอลอีก
มีคอหอยเป็นเชียร์เลย
ตึกข้างหลังด้วยว่า ข้างหลังสวยจัง เรา organize คนของเราไปดีแล้ว เพราะว่าวิดีโอเนี้ยมันต้องไปสู่ประเทศไทยเยอะๆ เพื่อให้คนไทยได้เห็นว่า
ความสามัคคี
ความคนไทยของเราก็ได้รับโอกาสสามัคคีอะไรวะ
เป็นไงซ้อมมือแรกเขาแบบว่า
โอ้ดีดีพี่เพราะว่าสนุกดีเพราะว่า
คือด้วยความที่ทุกคนนะก็คือทีมชาติหมด
ครับ
แต่ว่าก็โอเคอาจจะมีคนที่เลิกไปแล้วบางคนยังเล่นอยู่บ้างนิดหน่อยน้อยคนที่เล่นอยู่
ครับ
แต่ว่าคุณภาพทุกคนได้แล้วพอมันเล่นรวมกันอ่ะมันทันกันมันเล่นรุ่นใกล้ๆกันด้วยไงทุกคนคือเคยเจอกันมาในสนามเกือบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ ได้มาคุยกันได้มาเจอกันอีกรอบนึงอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมานี่เนี่ยไม่ได้เน้นฟุตบอลเท่าไหร่หรอกเน้นอยากเจอเพื่อนมากกว่าอะไรเงี้ยก็คุยเรื่องอดีตคุยเรื่องฟุตบอลเรื่องสมาคมฟุตบอลชาติตัวเองอะไรเงี้ย ไป
โอเค
Let's go. Hey,
Go.
Legend Philippines. Legend Nigeria. Oh no, sorry, Indonesia. Sorry. Where you from?
Philippines.
Okay, sorry. I forget.
เอาละครับเช้านี้นะฮะเราก็จะเดินทางออกไปหาเจ้าเคนกันนะครับชาวทาที่เพิ่งมาค้าแข้งให้กับสลังงอในฤดูกาลนี้นะครับไปดูความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นผู้รักษาประตูฮะเห็นมีพกถุงมือมาด้วยนะครับตอนนี้นักฟุตบอลก็ทยอยมาถึงสนามแล้วนะครับ เคนกำลัง ออกมารับเรานะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ ซ้อมเช้าทุกวันเลยนะ
อยู่นี่เนี่ยผมดำ
เออว่ะค้ำไปเลยนะสวัสดีครับกัปตัน นี่คือสนามซ้อมของ สลังงอ FC นะฮะก็ด้านหลังของผมก็เป็นหญ้าเทียมนะครับคือเซไม่ต้องพูด
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ข้างนอกนี้เป็นหญ้าจริงนะฮะไว้ฝึกซ้อมนะครับมีสแตนด้วยนะครับ 10 โมง 10 โมงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ดูการฝึกซ้อมของทีมลำดับ 2 ของฤดูกาลที่แล้วนะครับเมื่อกี้คุยกับเคนแล้วว่าแมตช์แรกของฤดูกาลนี่ เป็นบิ๊กแมตช์ของมาเลเซียลีกเลยนะฮะก็จะเจอกับยะโฮนะครับ
มีร้านประจำไหม
มีครับ เหมือนข้าวมันไก่บ้านเราอะพี่
แล้ววันหนึ่งนี่ซ้อมกี่ครั้งครับ
รอบเดียวครับพี่
นี่มีคนจำได้ยังเดินตามเมืองมีคนจำได้ปะคนทักปะ
บางที่ แต่ไม่ค่อย ทั้งทีมงานมาสองคน
ทั้งทีม
แล้วพรุ่งนี้พี่ก็ถ่ายที่นู่นด้วยใช่ไหม
ใช่ คอนดาก็มาถึงแล้วนะ
ไม่ว่าน้ำจิ้มเหมือนข้าวมันไก่บ้านเราไหม
มีความแบบสิงคโปร์นิดๆก็การโรงอาหารก็คล้ายๆไทยนะ
ผมนึกว่าผมยังเด็กอยู่นะผมลืมไปลืมดูอายุตัวเอง
หน้าเด็ก
เข้าเลข3แล้วเอาไปเอามาแป๊บเดียวเอง
ปีนี้เท่าไหร่
29
แล้วทำไมถึงสรุปมาลงตัวที่นี่จิ้มที่นี่
มันมีอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยๆพี่นิดนิดหน่อยๆที่แบบว่า อาจจะแบบไม่ได้ใช่ไม่ใช่เรื่องแบบที่มันออกไปตามที่แบบว่าแบบตามสื่อตามอะไรอย่างเงี้ยผมก็ปรึกษาแบบหลาย ๆ คนที่แบบว่าถ้ามาที่นี่มันดีไหมอะไรเงี้ยผมมาอยากสักครั้งหนึ่งที่แบบว่าอยากออกมาแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่ง ที่นี่เขาก็ให้แบบว่าความสำคัญกับเราอะไรเงี้ยใครให้ความสำคัญเราใครให้เกียรติเราเราก็แบบให้คืนเขาอะไรเงี้ย
ในวัย 29กับออกมาค้าแข้งต่างประเทศนี่มันช้าไปไหม
ในบางมุมก็อาจจะช้า ในบางมุมอาจจะช้า แต่สำหรับผมมัน ผมว่าจะออกมาตอนไหนมันก็คือได้ออกอะพี่มันก็คือได้ออกดีกว่าแบบ เราจะไม่ได้ออกมาเลย มันก็ไม่ได้อยู่ที่อายุนะบางคนเขาต้องการแค่สักครั้งหนึ่งอะที่แบบว่าออกมาใช้ชีวิตแบบว่ากับฟุตบอลหรือว่าแบบต่างประเทศจริงๆอะไรเงี้ย
ผมว่าจริงๆแล้วมันเปิดโลกเลยนะ ถ้านักเตะไทยสามารถออกมาเล่นต่างประเทศได้ คือถ้ามันมีโอกาสเนี่ยผมว่ามันก็จะได้เปลี่ยนโลกจากที่เราเคยอยู่แค่ตรงเนี้ยพอออกมาเนี่ยมันต้องแข่งขันสูงขึ้นอะไรเงี้ยมันจะได้ทำให้เราตัวเราเองอะพัฒนาหนึ่งด้วยหนึ่งสองคือเราจะได้รู้ว่าความละเอียดของการเป็นนักบอลอาชีพจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในสนามมันนอกสนามทุกเวลาเลยครับ
แล้วจะมีนักเตะไทยมาอีกไหม
รอดูครับ <laughs> อ่ะผมมาหรือว่าแบบอาจจะมีคนอื่นที่ตามมาอะไรเงี้ยผมอาจจะ มาเปิดทางให้เขาก็ได้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าถ้าสมมติเราดีพอเงี้ยเราดีพอให้เขายอมรับหรือว่าให้เขาได้ใช้งานมันก็โอเคต่อเราอะไรเงี้ยเรามาตรงนี้เราตั้งเป้ากับตัวเองไว้แบบมากน้อยแค่ไหนเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบผมไม่ได้แบบ ไป fix กับตัวเองว่าแบบมึงต้องทำได้ตลอดนะ
จริงๆมันอยู่ที่ผลงานในสนามเลย คือจริงๆโอเคเราอาจจะแบบ มาจากไหนก็แล้วแต่ไม่รู้ แต่ถ้าผลงานคุณสามารถพิสูจน์ให้เขาเห็นได้ว่าคุณทำได้อะไรเงี้ย มันก็จะได้รับการยอมรับไปในตัว
ก็คือทำให้แบบให้มันดีที่สุดอะว่าแบบ ผล feedback มันกลับมายังไงเราก็ต้องรับกับการกระทำของเราให้มันได้อะไรเงี้ยถ้าสมมติมันออกมาดีมันก็ ดีสำหรับเราอะไรเงี้ยถ้าสมมติมันออกมาแบบ bad เราก็ต้องแบบไปแก้ไขของเราแค่นั้น
แต่ว่าถ้ามีโอกาสที่จะ ย้ายออกไปเล่นต่างประเทศ ถ้าสมมติเราไปแบบข้ามประเทศไปเลยเงี้ย มันก็อาจจะดีกว่าตัวนักฟุตบอลคนนั้นๆที่จะแบบพัฒนาตัวเองได้ แล้วได้เรียนรู้ว่าไปอยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างอะไรครับ
ไม่ได้มองแบบไป ไกลแบบขนาดนั้นอะหมายถึงว่าแบบแค่ step by step ถ้าสมมติว่าพวกพี่สองคนมาอยู่ที่เนี่ย พวกพี่คิดว่าไงหมายถึงว่าแบบ ใช่อยู่ได้ไหม
เป็นไงครับ แมตช์จะเริ่มขึ้นในเวลา 6 โมง
ครับผมตามเวลาท้องถิ่น 6:40 นะครับ จะ kick off
พูดเป็นภาษาอีสานหน่อยครับ
ความพร้อมและมือนี่ครับ มึงมาแล้วมาเลเซียพูดอีสานเลยเคสเกะฮอนดาเนี่ยเจ้าของทีมโค้ช player ผู้จัดการนะครับตำแหน่งควบ4ตำแหน่งเลยนี่เขาเตรียมแผนไว้ 2 แผนนะครับ ก็คือแผนแรกเนี่ยจะเล่น 25 นาที เล่นเป็น 5-4 เอี่ยว
ไม่ใช่นะมันไฮโล
เล่นเหมือน 3-4-3 ละแล้วแผนที่2เนี่ยหมดไป 25 นาทีก็จะเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเลย
ซีเรียสไหม
ซีเรียสมากครับ
ฮอนด้าเขาอยากสร้างผลงานด้วยในการที่จะให้ทีมเอเชียวอริเออร์เนี่ยชนะ แต่ว่าเซลังงอร์เนี่ยก็คือเป็นทีมอาชีพ ที่พร้อมจะเข้าลีกแล้วแล้วเอเชียวอริเออร์เราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พร้อมทุกคนไงคนก็เลิกเล่นไปพัก
มันก็ไม่พร้อมทุกคนเลยแหละ
มันก็มี
คนเดียวพร้อม
ใครอ่ะ
ฮอนด้า
มีกล้าพร้อมเคเซฮอนด้าเนี่ยเขาอยากจะจัดเป็นแบบว่าเอเชียวอริเออร์ ฟุตบอลโลกเลยนะก็เขาอยากทำให้มันยิ่งใหญ่เลยแล้วก็อาจจะแบบว่าอยากให้แบบให้มีฐานของเอเชียวอริเออร์เนี่ยอยู่ในแต่ละประเทศของ
ทวีปเอเชีย
ของพวกเราทั้งประเทศไทยก็อาจจะเป็นพวกเราเป็น host ในการที่จะมี เป็นคนจัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะทำแบบคล้ายๆเหมือน PFA อ่ะ
ครับ
ที่จะเป็นองค์กรอิสระออกมาที่จะแบบว่ามีอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็น legend ไปเลยอะไรเงี้ยให้โอกาสสำหรับคนที่เลิกเล่นแล้วก็ได้มีโอกาสได้เล่นด้วยเขาจะพยายามจัดแมตช์ ทุกๆ FIFA Day ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นแบบประสบการณ์ของพวกเราที่ออกมารับเหมือนรับใช้ชาติอีกครั้งเนี่ย
เขาเรียกอะไรเราจะเล่นกับเซลังงอร์ชุดใหญ่ซึ่งมีพิชาอุทรา
มันก็เหมือนกับเป็น feeling ให้พวกเราได้มาเจอกัน อะไรอย่างงี้มากกว่า
จับเข่าคุยกันเคยโดนต่อยโดนอะไรกันมา
กู
นั่งรถไปด้วยกัน
ลืมไปหมดแล้ว
ก็ไม่ลืมหรอกไม่มีใครลืมเรื่องพวกนี้
ลืม
เล่าไปทำอะไรไว้เนี่ย
เรื่องของกูไม่ใช่ของมึง
ว่าไม่ลืม
ไม่เป็นปัญหาเพื่อน ลืมไม่ได้
แล้วก็เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะหลายๆคนนักเตะจากจีนอะไรเงี้ย
หวัง
สี่เจ้า
เนี่ย
มีร้านกาแฟดิ
นี่จะออกไปกินกาแฟนะ
นี่มาพูดเรื่องรถมึงคุยกับกูเลย
มันพูดไม่ได้มันละเอียดอ่อน
พูดได้
ไป
มันมาลุกร้านเราก่อน
ทหารชุดดำออกมาแล้วนะเห็นรู้ไหมเนี่ย ทหารที่แบบชุดดำคุมอ่ะ
ผมไม่ได้คิดว่าในชาตินี้พอเลิกเล่นบอลแล้ว จะได้มีโอกาสมาเตะกับฮอนด้า
เออ
อันนี้ก็เรียกว่าเหมือนแบบคนเรามีโอกาสไปเตะแบบ แมตช์แบบตำนาน legend เลยประมาณเนี้ย
ครับ
แต่อันนี้คือ แม่งมาเตะแบบนี้ถามว่าจริงจังไหมโอ้จริงจังเลยนะถามว่าเราจะชนะไหมคงไม่ได้คาดหรอกว่าเราจะชนะ
ครับ
แต่โอกาสแบบเนี้ยหาได้แบบ นะ
ดารา
ลองคิดดู
โอ้โหสุดยอดเลย
ลองคิดดู
ฮอนด้านี่แบบ <coughs> เบอร์ใหญ่อะ
ลองคิดดูแม่ง โชค
แล้ววันนี้พี่ก้าเป็นไงพร้อมไหม
โอเคพี่พร้อมเท่าที่พร้อมได้อะพี่ เลิกเล่นบอลมานานแค่ไหนแล้ว
คนนี้มาที่เคยซัดกับพี่อ่ะย่าเพื่อนกันแล้วเพื่อนกันแล้ว 45 นาที
โอ้โหผ่านไปไวเหมือนโกหก
นี่แหละที่เลิก ที่เลิก
สุดยอด
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ใบเหลืองหนึ่ง
นอนหลับแล้วได้ใบเหลืองแล้ว
ไอ้นั่นลุกมา what a hit
นี่จักรพันธ์ top Thai legend number one in Thailand the best.
Only one yellow card ฮะ
Before Thai League, this one always yellow card.
Now every game.
Every game.
Every game.
Not fight, not fight, not fight.
No fighting, only
No fighting.
Tackle, tackle.
No, already, already.
People think maybe Thai or
Thai, yeah.
Not Thai.